คุ้มค่าขนาดนี้ ทำเลขนาดนี้ไม่สนใจแวะมาดูก่อนเหรอครับ ที่นี่ให้อะไรบ้าง ตามมาดูกันเลย หมู่บ้านอินดี้สอง บางนากมเจ็ด ติดกับเมกะบางนา เป็นทาวน์โฮมสองชั้น บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวา บรรยากาศสไตล์ Holland หลังมุม วิวสวยมาก หันหน้าเข้าสวน หน้าบ้านเป็นส่วนตัว ไม่ชนกับใคร สภาพใหม่มาก เจ้าของไม่เคยเข้าอยู่ ตกแต่งหรูสไตล์โมเดิร์น ต่อเติมครบทุกฟังก์ชัน พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร มากกว่าทุกหลังเลย ขนาด สอง ห้องนอน แถมอีกหนึ่งเตียง built-in พิเศษสำหรับแขก สามารถพับเก็บได้ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวปาร์ตี้แบบปิด และมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ครับ ให้เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลัง ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน แถมแอร์อีก สี่ เครื่องครับ หน้าบ้านมีมุมสวนหย่อม ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว indoor outdoor ที่จอดรถปูกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่สวยงาม แถมประตูรีโมท สะดวกขับรถเข้าออกไม่ง้อคนเปิด บรรยากาศโครงการเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลย พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันที ที่นี่มีสระว่ายน้ำ สวนหย่อมสนามเด็กเล่น ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัยด้วยคีย์การ์ด สุดยอดทำเล อยู่หลังเมกะบางนา แหล่งช้อปปิ้งขนาดมหึมา ใกล้ทางด่วนเดินทางง่ายทั้งเข้าและออกนอกเมือง รายล้อมด้วยความเจริญรอบด้านที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซื้อไว้อยู่เองหรือลงทุนเพื่ออนาคต ก็เป็นตัวเลือกที่ตัดออกไม่ได้ ทั้งหมดนี้ขายในราคาเพียง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าโทรมาตอนนี้ลดไปเลย สองแสน บาท เหลือเพียง ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น อย่าลืมแวะมาชมโครงการก่อนตัดสินใจนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ คิดถึงอสังหา คิดถึงเทวา by ไอ คิว ไอ Thailand สวัสดีครับ